สวัสดีครับสวัสดีครับ พอๆครับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับคลิปนี้ครับผม เมื่อนี้มาเป็นหน่วยทำลายล้างนะครับ หน่วยทำลายสิ่งกีดขวางครับ ครับผม <laughs> หน่วยทำลายสิ่งกีดขวาง พอดีเพื่อนบ้านเพื่อนให้มาตัดต้นขี้เหล็กให้ครับ ต้นขี้เหล็ก ครับผมมันใหญ่มันถ่วมหลังคาบ้านเพื่อนนะครับ มาสองคนกับผู้เฒ่า นี่ แล้วสิเก็บยอด พอดีมันออกดอกครับนี่ ขี้เหล็กงามมากเลยครับดอกมันนะ พอเฒ่าเราเก็บยอดเก็บยอดอยู่นี่นี่ นะครับ มันจะเอาไปต้มต่อเด้อ นะครับเนี่ยยอดงามๆเลยครับดู โอ้โห หลายแล้วครับส่วนหนึ่งครับ เนี่ยพูดนะ พูดนะครับมีแต่ดอกมันเลย นี่ละเมื่อแรงที่ได้แกงขี้เหล็กนี่แหละครับเมนูเมื่อแรงเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวขนงาใหม่งายังเรียบร้อยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวก็จะเอาไป ต้มไว้นะครับ ครับผม ครับต้นอยู่ขี้เหล็กครับผม
ใหญ่ ไปย้าย
เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยละ ขี้เหล็กกลับบ้านเนาะไป ไปกองบางใหญ่ครับ ได้หมอบางใหญ่แล้วนะ ไปครับไปต้มกันไป อ่ะครับผมบาทเนี่ย ตัดเลยสิมาตัดดอกมันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อสิมาตัดดอก เตรียมต้มกันครับเตรียมต้มแรง เตรียมต้มให้มันจืด
ใส่ชูมือไม่ได้ใส่
นะ
ชูมือเล็กไม่ได้ใส่แค่
ตัดดอกนะครับเตรียมต้มครับ นะบ้านเนี่ย ดังไฟเด้อวันนี้ครับพี่น้อง คนดังเด้อนี่ครับเนี่ยพ่อเฒ่าผมเนี่ย <laughs> วาบเข้าให้ นั่น อืม นี่ เสียงดังพรึบมาหนึ่ง นั่น เห็นไหม พูดนะ ยอดเลยครับควนห่วยๆแล้วบ้านเนี่ย เอา เดี๋ยวมารอตอนต้มเด้อครับเด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวต้ม เดี๋ยวผมจะไปล้างก่อน นี่แหละครับพูดนะ อันใดมาเต็มไอ้กระช่อนนี่เลยพูดนะ ใส่หมอ หมอเบอร์ยังโบ้ละนี่เบิ่งดู นะครับ ล้างใส่ ตอนต้มเด้อครับพี่น้องเด้อ เต็มหม้อแล้วครับพี่น้อง อ่ะทานแดงแล้วพี่น้อง ทานแดงแล้ว เตรียมยกหม้อตั้ง อ่ะ จวดจาดเลยครับเดี๋ยวต้มไปสักสองสามชั่วโมงหมดแล้วครับให้มันเปื่อยเลย เอาให้ยุ่ยเอาให้ยุ่ยเลย โอ้ยเร่งย่างดีแล้วพนนาน เร่งย่างดีแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมารอหม้อเดือดก็เดี๋ยวต้มเปื่อยแล้วแล้วก็ซื้อหนังหมูมาแกงใส่แล้วพี่น้องมาเนี่ย นะครับ มี มีแต่ดอกอ่ามีหลายสูตรครับพนนะ สูตรระยองพนจะแกงใส่กะทิครับเดี๋ยวจะมีสูตรอีสานพร้อมครับ
แกงแบบไม่แกงแบบไม่ไม่ใช่กะทิแล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวจะมีสูตรอีสานกับสูตรสูตรไอ้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาล่อรุ่นกันครับว่าวันที่แซ่บปันไหนสองสูตรแล้วครับมื้อนี้ ครับผมล่อรุ่นกันครับ อ่ะหม้อเดือดแล้วครับพี่น้อง ปุ่นนะ เต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวต้มโดนๆก็ต้มให้มันเปื่อยเลยเนี่ยนะ แล้วเอามาแกงกันต่อแล้วซื้อหนังหมูมาล่อแล้วครับ อ่ะครับผมบาดนี้ก็ถึงขั้นตอนในการแกงแล้วครับ
เดี๋ยวหาผ้าเดียว
เดี๋ยว โอเค สูตรนี้จะเป็นสูตรของคุณตาครับสูตรระยองเขาจะแกงกะทิ นะครับเพราะนั้นก็สิเอาไอ้ไอ้ไอ้ดอกของขี้เหล็กมาต่ำก่อนเด้อครับเด้อ มาต่ำใส่ครกนะครับเพิ่นข้างน้ำกะทิไว้ละเดี๋ยวคนเดี๋ยวเพิ่นกัน คน บ่ให้กะทิมัน ติดหม้อ แกงกะทิสูตร สูตรพ่อเฒ่าผมครับสูตรระยอง สูตรระยองเลยนะครับ นะ อ่า นี่ครับเจียวกะทิหอมๆนะ ซื้อหมูมาใส่น้ำครับนี่ นะครับแต่ของผมที่ใส่แบบแกงลาวครับแกงอีสาน
เอา
แกงอีสานเลยอ้าวใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปครับ บื้ยว่าพี่น้องเลย ครับเบิ้งคนนะอ่า บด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  นี่ สูตรสองสูตรครับเมื่อนี้ครับ สองสูตรสูตรกะทิกับสูตรอีสานนะครับครับสูตรใส่ใบยะนางเด้อ นะครับผมเก็บใบยะนางมาคั่นใบยะนางเรียบร้อยแล้ว นะ เคี่ยวหอมๆอ่ะให้เดี๋ยวให้คุณตาทำ เดี๋ยวผมจะถ่าย
เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลกับผงชูรสไปหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำ
เข้าใจ
เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำตาลกับผงชูรสให้ให้ตาครับ ขั้นตอนนี้ใส่หมูลงไปเลยครับใส่หมูลงไปเคี่ยวเลย นี่ใส่หมูลงไปเคี่ยวกับน้ำกะทิเลยครับ อ่า นะฮะ ครับ
เดี๋ยวต้องจีบเนยมาไปหายับผมน้ำหน่อยอ่ะ
นี่ หนึ่งได้ที่ตามมากครับเดี๋ยวแกงกะทิใส่เดี๋ยวแกงอันนี้แล้วกันนะครับ ในอีสานที่ขึ้นอันนี้ไทยครับ นี่ไทยสองสูตรแล้วครับเมื่อนี้นะครับ สองสูตรเลย โอ้มันก็จะตักใส่เลยครับตักใส่
เดี๋ยวน้ำน้ำมาเพิ่มหน่อยกะทิน้อย
นะครับ อ่ากะทิมันน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคเอาน้ำให้พอเตาก่อนครับ อ่าครับขั้นตอน ขั้นตอนแล้วก็สิปรุงเลยครับพี่น้องแล้วก็สิปรุงเลยเมื่อกี้เราล้วนหมูล้วนล้วนหมูล้วนน้ำตาลครับเติมน้ำตาล เติมน้ำตาลนะครับสูตร
หมูยังไม่อยากผ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าถึงจะ
นี่ครับใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสใส่น้ำปลา นะครับมา นี่ ใส่เบิ้งใกล้ๆครับพี่น้อง อันนี้สูตรน้ำกะทินะครับแกงไทย นะแกงไทยนะครับเดี๋ยวก็มีสูตรอีสานตามมาเดี๋ยว นะครับนี่เลยเด้ออ้าวละไปแค่นี้ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็เดือดแล้วก็ใช้ได้แสดงว่าใช้ได้นะครับหมูสุกนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม อ่าครับผมต่อไปสูตรอีสานครับพี่น้อง สูตรอีสานเครื่องปรุงสีเป็นยังไงครับ
ผัดเผ็ดเขาไปอย่างนี้เขาไม่เจอ
นี่เด้อ
น้าน้าแบบนี้มาผัดเผ็ดนะ
นะครับ หัวหอมกัน
สองสามวันมันต้องกินได้เฮ้ยมันต้องโปรเตีย
หัวหอมพริกนะครับ ตำใส่กันไว้นะครับ แล้วก็ซีมี พริกลูกโดดแน่จังน้อยกับตะไคร้ครับตะไคร้ ครับ ขาดเพราะอะไรครับนี่เด้อ ขาดเพราะอะไรคือน้ำย่านางนี่ น้ำใบย่านาง
เอ็มไม่ได้กินเลยเนี่ย
อ่ะเทใส่หม้อเลยครับ ขั้นตอนขั้นตอน
แกงรับใส่ละหมายานาง แกงอีสาน
แกงอีสาน
น้ำเขียวหนูอ่ะ
นะ
น้ำเขียวหนู
น้ำเขียว ใส่ลงไปเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็
ตัดกันหมู
ใส่ลงไปแล้วครับ พริก นี่ นะครับ อันนี้ตักใส่เลยครับพี่น้อง ที่เขาตำไว้เนี่ย วัตถุดิบคือดอกขี้เหล็กนะครับ ดอกขี้เหล็ก ตักใส่หม้อเลย อืม ครับ ใส่ลงให้หมดแล้วครับว่าต้องรีรอครับ นี่ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเลยครับผม ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะ ผมจะมีน้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้า นะครับ แล้วสิมีน้ำปองน้ำปลาน้ำปรุงเข้าไปเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ ปรุงเครื่องแล้วผม ใส่เข้าไปเลยลูกดงลูกโดดนะครับ
ไปเรียน
น้ำปลาร้าขาดไปได้ครับพี่น้อง
นี่ต้องกินลาบตา
ปลาร้าขาดไปได้ได้นะ
ปล่อยน้องสิ
เห็นพอดีไหม
ผมจะใส่สองทัพพีก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเข้มนะครับ น้ำปลาร้า
ดำทุ่งน้ำลายแล้ว
แข็งแข็ง
ดำทุ่งน้ำลายไปแล้ว
เรียน
แข็งจังหน่อยแกงขี้เหล็ก
มีบ้าน รู้อ่ะลูกพี่รู้ มาป้า
อ่ะปรุงเครื่องเลยครับปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเลยครับ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเลย
ลูกเธอไปลงที่โรงพยาบาล เยี่ยมเลย โอ้ดูดิหมดแล้วน่ะ หมดเลย ป้า
น้ำปลาเดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังก็ได้เดี๋ยวมันจะ เอาหมูมา หมูใส่เลย อ่าใส่หมูเลยครับพี่น้อง ปิดฝาได้แล้วครับแค่นี้ก็เดือดก็ใส่ได้แล้วครับเราจิ้มใส่ได้แล้ว
ได้ยอมนะ
นี่ครับ เดี๋ยวฝาปิด ฝาปิดหม้อเดือดก็ใช้ได้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดฝาล่อรุ่นกันเลยครับพี่น้องเดือดละเสียงหม้อเดือด ได้ยินเสียงบ่ครับ พามพามปาดทิโถ เดือดเป็นตาแซ่บใช่ไหมวันนี้เนาะ พูดนะ ไอหวนๆเลยครับ เดี๋ยวสิซิมให้บ้างนะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวไปซิมกันครับ อ่ะครับผมเดี๋ยวมาซิมกันครับผมอ่ะ ซิมให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เป่าเป่าหอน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 ครับ จวดจาด โอ้โหแน่นอนครับแน่นอนครับแกงขี้เหล็กสุดยอดเลยครับผม นี่อีกคำหนึ่งครับ ใส่หมูสามชั้น แกงขี้เหล็กแกงดอกขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นครับพี่น้องจวดจาดอีกจะข้ามกันเด้อ อ่ะเป่าเนี่ยมันห่อนขึ้นเตาจะไหมไหมอืม พี่น้องเลย สุดยอดเลยครับเยี่ยมมาสัน อ่าสุดยอดครับผม สูตรอีสานครับสูตรอีสานนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ นะครับ สุดยอดเลยพ่นนะสดแล้วสดอีก <laughs> นะครับมา